เด็กดี เก่งมาก ลักทรัพย์เก่งมาก สามห้าม ศีล พูด ศีล ห้าม ต่อไปย่าขึ้นหลับตาครับ หนึ่งสอง มือตรงตอนนี้เหลือโซดาคนเดียวครับที่ยังไม่ทำนะครับ จากนั้นให้เราหันไปทางด้านขวาช้าๆครับถ้าใครหันโดยที่สมุดไม่ร่วงได้คนคนนั้นแสดงว่ามีสตินั่นเองใครหลายคนทำได้นะครับยกเว้นน้องภูมิคนเดียวนะครับตอนนี้ยังยุ่งอยู่เลยอ่ะต่อไปหันหน้ากลับมา ยากขึ้นนะนี้เก่งมากเลยครับ หันหน้ากลับมา อ่าจากนั้นยากขึ้นนะยากขึ้นนะ อ่าทั้งหมดกับหลังหันห้ามเอามือจับสมุดนะครับห้ามเอามือจับสมุดนะดูซิสามารถประคองตนเองได้ไหมไม่ให้สมุดหล่นนั่นเองนะครับ โอเคเก่งมาก เก้าเดินหน้าไปหนึ่งเก้าเดินหน้าสองเก้าใครที่ติดแล้วติดด้วยเลยนะเดินหน้าสามเก้า เดินหน้าสี่เก้านี่ใครทำล่วงแสดงว่าขาดสติแล้วเดินหน้าห้าเก้า เดินหน้าหกเก้าหกเก้าแล้วเร็วหกเก้าแล้วหกเก้าแล้ว ครับผม เดินหน้าเจ็ดเก้าอ่าใครติดแล้วไม่เป็นไร ครับ คนเดินกลับมานั่งที่นะครับโดยที่ห้ามสมุดร่วงนะใครแกล้งเพื่อนอยู่นะอ่ะค่อยๆเดินมา เก่งมากเลย เข้าชู ศีลข้อ ศีล โอเครอบหนึ่ง สิบห้าสิบหก